นี่ทุกคนครับ ผมก็ไม่คิดนะครับผมว่าเกม BeamNG Drive เนี่ยเขาจะทำ map Fr Legend มาในเกมนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมไปเจอมานะครับ ผมไปหาโหลด mod ต่างๆ มาเล่นในเกม BeamNG แล้วผมก็ได้ไปเจอ map Fr Legend นะฮะ เป็น map ที่มีชื่อว่าคันไซนะครับผมคันไซ Time Attack นะครับ แต่ตรงนี้ที่เขาเขียนว่าคันไซ Fr Legend ก็คือมันเป็นมันมันมาจากเกม Fr Legend นะครับ แต่ชื่อในเกม Fr Legend มันจะเป็นชื่อคันชัย Time Attack คือมาจากเกม Fr Legend เลย แล้วก็มันจะมีอีก map หนึ่งนะครับผมเป็น map อ่า นี่ครับผมเมฮันมันมันอ่านว่าอะไรเมฮัน Fr Legend หรอ นะครับผม <laughs> ผมผมผมไม่รู้ว่ามันมันออกเสียงอย่างนี้ไหมแต่ผมอ่านว่าเมฮัน ก็มีอยู่ทั้งหมดสอง map นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองเล่นดูว่ามันเหมือนในเกม Fr Legend มากขนาดไหน ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ ฝากให้ท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักสิบไลค์นะครับผมจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ นี่หลังจากเข้าเกมมาเรียบร้อยนะครับผมหน้าตาเรียกได้ว่าสมจริง สมจริงที่หมายถึงคือมันมันมันสมจริงของเกม Fr Legend นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์รอบๆ map ขับรอบ map กันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรถก่อนนะผมไม่ชอบคันนี้ ผมจะเอาเป็นรถที่เราเล่นบ่อยที่สุดนั่นก็คือ นี่เลยครับผมกระบะซิ่งของเรานะฮะเดี๋ยวผมเอาคันสีแดงดีกว่า ลองดูคันสีแดงซิว่ามันจะเป็นยังไง นี่ อือหือเป็นเกม Fr Legend ที่แบบว่ารถสวยรถสวยแบบสวยเหมือนจริงมากเลยนะครับผม โอเคแต่ผมจะวนรถกลับไปดูด้านหลังก่อนนะครับผมผมอยากจะดูจุด spawn ต้นต้นตำรับของเกมนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมในจุดจุดนี้ทุกคนดูดิคือมันเอ้ยมันมันเหมือนเป๊ะเลยอะเฮ้ยโคตรเหมือนตรงนี้จะเป็นจุดซ่อมรถนะครับผมข้างหน้ากระบะคันนี้นะครับจะเป็นจุดซ่อมรถในเกม Fr Legend นะฮะถ้าเราเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยมันจะมา spawn ตรงนี้ใช่ไหมอ่า spawn ตรงนี้ปุ๊บไปเวลาที่ผมเล่นผมก็จะชอบแบบว่าขับอย่างนี้ครับผมอืมแซดไปเลยนะฮะอย่างนี้ครับผมอือหือเฮ้ยตรงนั้นมีบ้านหลังเล็กๆด้วยเดี๋ยวผมจะลองชนให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าว่าไอ้พวกต้นไม้นี่มันสามารถชนได้จริงไหมเอาเอาต้นนี้ละกันปึ้งอุ้ยต้นไม้สามารถชนได้จริงครับแล้วประเด็นคือต้นไม้อย่างแข็ง <laughs> คือต้นไม้ไม่ไม่ไม่มีเอ็นไม่มีอะไรเลยแต่ดูดูสภาพหน้ารถผมอะคือตอนนี้คือไปหมดแล้วนะครับผมโอ้ยังขับได้อยู่ไหมลองถอยสิเฮ้ยรถผมนี่ของแท้นะฮะของแท้ขับได้อยู่ไปเดี๋ยวเราไปทัวร์กันดีกว่าเออไปอุ้ยยังเหมือนเนี่ยเสาไฟแต่ไม่มีสายไฟนะครับของจริงน่าจะมีสายไฟปะอันนี้ผมจำไม่ได้นะ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วแต่คือแบบเหมือนทุกอย่างนะครับผมเหมือนทุกอย่างจริงๆนะตั้งแต่ท้องฟ้ายันจรดดินนะฮะไปครับผมผมจะพาทุกคนลองแซดดู อือหือ อือหือกระบะซิ่งนี่มันได้ใจอือหือพอปรับเกียร์เป็นระบบ manual แล้วมันสับเกียร์มันจริงๆเลยอุ้ย แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้รถผมเหมือนจะเสีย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  <laughs> มันไม่เกี่ยวกับป้ายโอ้โหป้ายโคตรแข็งอะป้ายบอกฮะ นี่กูอยู่นิ่งๆของกูมึงมาชนฮะกูไม่สะทกสะท้านเลยป้ายป้ายพี่ก็แข็งเกินพี่ดูสภาพรถผมล่าสุดตอนนี้นะครับเทอร์โบเทอร์โบนี่ก็จุดกระจายกระจัดกระจายไปตามพื้น <laughs> โอ้ my god คือป้ายมันแข็งเกินไปอ่ะคุณนะเดี๋ยวผมต้อง spawn รถใหม่ก่อนทุกคนไม่ไหวแล้วเพราะว่ามัน <laughs> รถมันเล็กเกินนะตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเอารถเนี่ยแนวสปอร์ตสปอร์ตมาขับสักหน่อยสิผมไม่ได้ลงรถพวกแนวรถสปอร์ตรถแบบซิ่งซิ่งมาเด คันนี้น่าจะแบบซิ่งสุดแล้วปะเฮ้ยนี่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 คันนี้เลยผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่นี่ครับอือหือ เฮ้ยคันนี้เข้ากับ map นี้เลย เฮ้ยเอาวะมาวะ อันนี้เข้าเลยครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองซิ่งดู นี่ครับพื้นถนนมันจะไม่ได้เรียบนะครับผมในเกม Fr Legend จริงๆพื้นพื้นถนนก็ไม่ได้เรียบนะฮะ drift ได้ไหม โอ้โหมันไม่ใช่รถ drift บดี angle การเลี้ยวมันไม่ถึงนะครับแต่ก็ drift ได้อยู่นะฮะ ผมขับธรรมดาดีกว่า เอาจริงๆแบบนี้เนี่ยคือมันจะเป็น map ที่เขาเอาไว้แข่งแบบ วิ่งไม่ใช่ไม่ใช่แนว drift นะครับผมวิ่งแนวแข่งจับเวลามากกว่านะ ตามชื่อ map เลยนะครับผมคันไซ Time Attack นะครับผม ก็คือแข่งกับเวลาใครทำเวลาได้ดีที่สุดก็จะ ถือว่าเป็นผู้ชนะไปใน map นี้นะครับเขาไม่ได้ยมไม่ได้ยม drift กันแบบนี้ หมายถึงว่าในเกม Fr Legend นะครับผม อือหือ อือหือ โอ้โหขับเร็วขับเร็วมากไม่ได้นะครับผมอันตรายเกินนะฮะ โอเคผมต้องค่อยๆขับ อืมก็อยากจะซิ่งจะแซดสักหน่อย อันนี้รุ่นอะไรไม่รู้รถคันนี้ผมไม่คุ้นเลยหุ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 ย อือหือ drift drift โอ้โห ตรงนี้ drift นี่โอ้โหได้อยู่ <laughs> แล้ว drift ไปไหนวะเนี่ยฮัลโหลทางอยู่ทางนี้ อ่า อือหือแซดไปดิ อือหือแสงพระอาทิตย์เข้าตาแสงพระอาทิตย์แยงตานิดนึง อืมคุณผู้ชมคิดว่าคิดคิดคิดเห็นยังไงกับแบบนี้นะครับคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม เอ้ยมันก็ได้อยู่ดิ อืม เบรกเบาๆเบรกเบาๆเออ เออเป็นไงอืมแบบอย่างดี หารถดีๆสักคันมาถ้าถ้าผมเอา เอ ไอ มาแข่งนี่มันจะวิ่งได้ปะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองให้ เอ ไอ มันวิ่งดูเดี๋ยว spawn ออกมาอีกสักคันหนึ่งดีกว่า เอาเป็นอืมคันนี้คันนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองเอาให้มันแข่งกับผมนะครับผม มาลองดูว่ามันจะแข่งไหม อ่ะมันจะแข่งได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะขับคันนี้แล้วกัน ผมจะขับเป็นคันสีฟ้า แล้วผมจะต้องต้องกดอะไรวะ อ่าเดี๋ยวนะ มันต้องกดอะไรนะเอ้ยมันเปลี่ยนใหม่นะครับเอ้ยผมไม่ไม่ชินหน้าตาเลย ระบบ เอ ไอ อยู่ไหนอันนี้ เอ ไอ เอาเอาเอาอันนี้ลงรถนี่ว่ากดผิดไม่ใช่นะครับขึ้นรถไปชิบหายแล้วทุกคนผมหาผมหา เอ ไอ ไม่เจอนะครับผม <laughs> ผมหา เอ ไอ ไม่เจอแล้ว มันอัปเดตใหม่อะผมไม่รู้ดิมันเมนูมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองขอลองขับคันนี้สักดูสักหน่อยสิ โอ้โหคันนี้โคตรแรง ออกตัว ต้องไปหาโหลดรถ drift มาดูสักหน่อยหนึ่งแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวดูมุมมองภายในสิ นี่ฮะมุมมองภายในก็จะประมาณนี้อุ๊ย <laughs> เละตุ้มเป๊ะนะครับผมอ่าโอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปไปดูอีก map หนึ่งดีกว่านะครับผมอีก map หนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู อ่าอีก map หนึ่งจะเป็นอันนี้นะครับผมนี่ เมฮัน Fr Legend นะครับผมไปเลยนะครับผม โอ้ยมาเร็วซะด้วยโดดโหลดเร็วซะด้วย เอาเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ map เมฮันนี่มันเป็น map ไอ้นี้ map นี้มันชื่อว่าอะไรนะคันชัยคันชัยเฉยๆ map คันชัยนี่มัน map drift นี่ โอ้ drift drift ได้ไหมกระบะเรา drift ได้ไหมโอ้โห drift ไม่ได้ <laughs> ยางแตก drift ไปสะดุดเอ่อขอบขอบทางนะยางแตกเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าหารถ drift สักคันหนึ่งมาลอง drift ดูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเอารถ drift มาก่อนนะมันจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมทุกคนแต่ผมแบบลองไปหาดูก่อนอ่าทุกคนตอนนี้ผมได้ไปโหลด mod รถ drift มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่เราจะ ขับไปจงอ่าจงจุด spawn ก่อนนะ <laughs> ลิ้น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 เป็นอะไรวะเนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะขับมาตรงนี้นะครับเป็นจุด spawn รถใน map นี้นะครับผมมาดูกันว่าไหนดูซิ รถที่ผมเอาลงมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับรถ drift นี้มีซูเปอร์มี อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจัดไปด้วย อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น drift นะฮะรถพี่ฮานนะครับ ในหนังเรื่องโตเกียว drift นี่ ผมไม่รู้ว่ามันจะ drift ได้จริงหรือเปล่าใน map นี้นะ เฮ้ย drift ได้ drift ได้ เฮ้ย ของแท้ drift ได้นะครับผม เอ้ย แต่แต่ angle angle นี่แบบ อืมโอเคผมว่าผม drift ไม่ดีเองอะไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่า แต่มัน drift ได้จริงนะฮะไป ไหนดูซิ อืมโค้งนี้นะโค้งในตำนาน เฮ้ย ได้อยู่นะครับอือหืออือหือ หายครับผม drift มาอย่างนี้ ดึงเบรกมือช่วยหน่อย โอ้โห ได้อยู่แต่ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับผมคันนี้ฮะ โอ้เกียร์สาม drift ไม่ไปเลย อันนี้เกียร์สามขับมาเกียร์สองรถมันดูลื่นๆไปหน่อยนะผมว่านะผมว่ารถมันดูลื่นๆไปหน่อยครับทำให้ผมเนี่ย drift ยากมากเลย อือหือ ไป โค้งนี้ครับโค้งในตำนานนะครับ backward สามร้อยหกสิบ อือหือ drift ยากมากเลยอ่ะมันไม่มันไม่ไปตามที่ผมต้องการเลย โอ้โหโอ้โหโอ้ยางแตกแล้วมั้งนี่ ยางแตกปะเนี่ยอ๋อไม่ได้แตกนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนรถดูผมรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมัน drift ยากไปหน่อยนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะเดี๋ยวเราเอาเป็น Supra โอ้ย Supra คันสีเหลืองคันนี้ มันเทพเหลือเกินมันสวยเหลือเกินไหนดูซิ อ่ะมา spawn มาเรียบร้อย โอ้ย Supra ว่ะอันนี้รถ drift ใช่ไหม ลองเดี๋ยวดู angle หน่อย อืม angle ก็น่าจะเป็นรถ drift เลยมั้งมาลองดู drift ได้ไหม หรือว่าเป็น Supra ธรรมดา อือหือหมุนหมุนสามร้อยหกสิบเลย ผมว่าไม่ใช่รถ drift ชัวร์เลยนะครับผมคันนี้ฮะเดี๋ยวขอดูอีกหน่อย มันน่าจะมีรถ drift มั้งเพราะว่าผม โหลดรถ drift มานะครับเนี่ยมันมีสองแบบเนี่ยวะ อ่า Supra จี อาร์ Supra นี่ Supra นี้โอ้ my god คันนี้โคตรสวยเลยเดี๋ยวผมให้ดูดูดิ อ่ะมันยังโหลดไม่เสร็จนะ เนี่ยคันนี้แบบอือหือดูดิ รถ drift ชัวร์อ่าไม่ใช่นะดู angle การเลี้ยวแล้วไม่น่าใช่มั้งเนี่ย อือหือแต่สุดจริง drift ได้ไหม โอ้โห drift ไม่ได้เลยนะฮะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น น่าจะ drift ได้ดีสุดแล้วมั้งนี่ อ่ะ drift แค่นี้เอาก็พอ drift นิดเดียวเอาก็พอแล้ว เออก็ถือว่า drift อยู่ อือหือ <laughs> ก็มัน drift ไม่ได้ให้ผมทำไงอะ เออแต่ map นี้ก็ค่อนข้างถือว่า ถือว่าสวยสวยแบบสมจริงเลยนะครับสมกับเป็นเกม Fr Legend เลยนะฮะ map นะฮะ คือประเด็นคือเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดหนึ่งเว้ยจุดที่ผมแบบว่าเวลาผมชอบลง mod เกม Fr Legend มาใช่ไหม มันจะเป็นทางเส้นหนึ่งที่เราจะต้องไปถนน mod นะฮะก็คือตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะไปยังถนนที่เป็น mod นะครับ นี่ครับ เหมือนเขาตั้งใจทำไว้โดยเฉพาะยังไงไม่รู้นะฮะดูดิมันมีป้ายแบบบอกด้วยนะ Fr Legend นะฮะ แล้วผมก็จะขับมาตรงนี้แล้วก็ก็จะ โดดลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็หลุดแมปไปเลยสิ โอ้โหโอ้โหเละนะฮะเละเลยนะครับผม แม่สามารถวาร์ปกลับไปยังจุดเดิมได้ไหม อ่ะมันไม่มีจุดให้วาร์ปเลยนี่หว่าชิบหายละ แล้วผมจะกลับมายังไงวะเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับแมป Fr Legend ในเกม BeamNG Drive นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาอะไรแบบว่าจริงๆมาทำให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าในเกม beamng นะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ